โอเค
โอเคครับสำหรับคลิปนี้พวกเราสองคนก็อยากจะออกมาขอโทษทุก Subscribe นะครับที่ติดตามมา เพราะว่าสัปดาห์นี้เราไม่ได้ลงคลิปตามกำหนดวันที่ที่ควรจะเป็นก็คือพุธกับศุกร์ซึ่งพอดีทางเราสองคนเนี่ยเกิดปัญหาก็เลยทำให้เราไม่สามารถลงคลิปเมื่อวันพุธที่ผ่านมาแล้วก็วันศุกร์ด้วย
เรา ก็คือวันนี้
ใช่ก็คือวันนี้ก็ก็ต้องขอโทษทุกๆคนจากใจจริงๆนะครับ
คือตอนแรกเราประกาศเราโพสต์ลงใน
อืม Facebook
Facebook แล้วแหละว่า
วันพุธเราขอเลื่อน
เลื่อนเป็นพฤหัสแต่พอถึงพฤหัสเนี่ย
ก็เกิดปัญหา
เราก็ติดปัญหาอีกก็คือเราไม่ได้ลงคลิป
ใช่ ในตอนแรกเรานึกว่าวันนี้จะได้ลงตามปกติ แต่ก็ ติดปัญหาอีก ซึ่งเป็นสัปดาห์ที่พวกเราสองคนปวดหัวมาก คือไม่ได้นอนเลย อ่า ก็อยากจะขอโทษทุกๆคนตรงนี้ด้วยแล้วกันนะครับ แต่ครับวันเสาร์เช้าก็คือวันพรุ่งนี้ พรุ่งนี้เช้าเราจะลงหนึ่งคลิป
จะลงพรุ่งนี้แทน
ใช่ เราจะขอไปลงวันพรุ่งนี้ตอนเช้าแทนนะครับ ก็อยากจะให้เพื่อนๆทุกคนนะครับ น้องๆทุกคนมาติดตามกัน รับรองเป็นคลิปที่สนุกแน่นอนนะครับแล้วก็
ใช่
วันจันทร์ วันจันทร์เราก็จะลงอีก อ่า
วันจันทร์เราจะเอาคลิปของเมื่อวันพุธมาลงเพราะฉะนั้นสัปดาห์หน้าเนี่ยจะมีคลิปสามคลิป
อ่า
จันทร์พุธศุกร์
จันทร์พุธศุกร์เลย แล้วก็แถมวันพรุ่งนี้วันหนึ่ง ยังไงพรุ่งนี้ลงแน่นอน ติดตามนะครับ พรุ่งนี้
เจอกันครับพรุ่งนี้ วันเสาร์ที่แปด ตอนเช้า
อ่า ตอนเช้า ตื่นมาได้ดูแน่นอนครับ
เป็นการ์ตูนช่อง
ช่อง ช่องช่องไหนก็ได้
ช่องอะไรนะ
<laughs> สัปดาห์หน้าเต็มอิ่ม สามคลิป สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับ
ปล่อยคลิปไหม
สปอยคลิป สปอยคลิป
ปล่อยคลิป
นี่ เดี๋ยวเจอกัน เจอกัน เมื่อกี้เป็น spoil เล็กๆ